สวัสดีค่ะป๊อปปี้นะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้มาอัปเดตหน้าร้านนะคะ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ว่ามีรถไถรุ่นไหนบ้างนะคะ อุปกรณ์กี่ชิ้นราคาเท่าไหร่ค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ หรือใครที่กดติดตามป๊อปปี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูคันแรกกันเลยนะคะ ค่ะ คันแรกเป็นรุ่นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะปี หกสี่ ค่ะ จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ คันนี้นะคะ อุปกรณ์มี สอง ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ส่วนราคานะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ มาดูคันต่อไปนะคะ คันนี้ก็รุ่นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม อุปกรณ์ก็ สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ส่วนราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ คันต่อไปนะคะ เป็นรุ่นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม อุปกรณ์มี สอง ชิ้นด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ส่วนราคาค่ะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี ห้าหก นะคะ จดทะเบียนปี ห้าหก อุปกรณ์ก็ สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ คันนี้นะคะ ราคานะคะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคานะคะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันต่อไปนะคะ คันนี้เป็นรุ่นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้ก็จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม อุปกรณ์ก็ สอง ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคาค่ะ สี่แสนห้าพัน บาท ราคาเพียง สี่แสนห้าพัน บาทนะคะ สำหรับ ห้าสิบ แรง ค่ะ มาดูที่คันต่อไป คันนี้ก็รุ่นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี ห้าสิบ ค่ะ จดทะเบียนปี ห้าสิบ คันนี้ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยนะคะ อุปกรณ์ก็ สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคานะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับ สามสิบสี่ แรง ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ รุ่นยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ค่ะ คันนี้ ห้าสิบเอ็ด แรงนะคะ จดทะเบียนก็ปี หกสี่ ค่ะ จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ อุปกรณ์ก็ สอง ชิ้นด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคานะคะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันบ้างนะคะ คันนี้ก็ รุ่นยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี หกห้า ค่ะ จดทะเบียนปี หกห้า อุปกรณ์ก็สองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคาค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท คันต่อไป คันนี้ก็เป็นรุ่นยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็จดทะเบียนนะคะ ปี หกห้า ค่ะ จดทะเบียนปี หกห้า นะคะ อุปกรณ์ก็สองชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคานะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าสิบเจ็ดแรง ค่ะ มาดูที่คันต่อไป คันนี้ก็เป็นรุ่นยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที สามสิบเก้า แรงนะคะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสอง นะคะ ขออภัยค่ะ จดทะเบียนปี หกสอง อุปกรณ์มี สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ส่วนราคานะคะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับ สามสิบเก้า แรง คันต่อไปนะคะ เป็นรุ่นยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะคะ คันนี้ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ จดทะเบียนปี หกห้า อุปกรณ์ก็สองชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคานะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ มาดูที่คันต่อไปนะคะ เป็นรุ่น อิเซกิค่ะ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม อุปกรณ์ก็สองชิ้นเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคานะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับ อิเซกิ มาดูที่คันสุดท้ายค่ะ รุ่นยันมา อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที เจ็ดสิบสอง แรงนะคะ คันนี้ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยนะคะ ก็จดทะเบียนนะคะ ปี หกหนึ่ง ค่ะ จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ อุปกรณ์ก็สองชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคานะคะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับ เจ็ดสิบสอง แรง ร้านเราก็มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิซูกิหรือว่าแม็กซี่ค่ะ ก็จะเหลืออีกคันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรุ่น คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง คันนี้นะคะ เพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสอง นะคะ สำหรับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง จดทะเบียนปี หกสอง เพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะ คันนี้สวยๆ คันนี้นะคะ อุปกรณ์ก็สองชิ้นเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ส่วนราคานะคะ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ร้านเราก็มีอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะ หากลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะคะ อยากสอบถามค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ย้ำอีกทีนะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะ ติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทรมกันทรลักษ์ร้านเรามีสองฝั่ง ฝั่งโน้นที่เป็นร้านเดิมกับฝั่งที่รีวิวค่ะ คือร้านใหม่นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ถ้าป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ